สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้ เรามาตรวจสอบสภาพอากาศนะครับตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้จนกระทั่งถึง คืนของวันพรุ่งนี้นะครับถ้าดูจากภาพรวม ของลมที่พัดลงมาในช่วงนี้จะเห็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นลมหนาวอีกระลอกหนึ่งจะเริ่มแผ่ลงมา ก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณโซนทางด้านตอนบนของประเทศ โดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีอากาศหนาวเย็นลงอีกนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีก แล้วก็บางพื้นที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้จนกระทั่งถึง คืนวันพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะครับถ้าดูในช่วงรอบค่ำคืนนี้บริเวณโซนทางด้านภาคใต้นะครับบางส่วน มีฝนเกิดขึ้น นี่ดูจากในส่วนของเรดาร์ฝนสดในช่วงรอบหัวค่ำนะครับก็จะมีบางจุด แถวทางด้านจังหวัด ชุมพรบางส่วนครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร มีกลุ่มฝนนะครับแถวมาดอมฤตและก็บางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์บางจุด มีฝนเกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกับทางด้าน อำเภอละแมนะครับอำเภอพะโต๊ะอำเภอเมืองจังหวัดระนองบางจุดอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดพังงามีฝนเกิดขึ้น แล้วก็อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับอำเภอห้วยยอดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง อำเภอเมืองพัทลุงควนขนุนบางส่วนนะครับมี ในส่วนของกลุ่มฝนเกิดขึ้นเมืองสุราษฎร์ธานีร่อนทอง แล้วก็อำเภอเมืองระยองบางจุดมีกลุ่มฝนในช่วงรอบค่ำนะครับ รอบค่ำที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันถ้ามาตรวจสอบในส่วนของ คาดการฝนในช่วงค่ำคืนนี้จนกระทั่งถึงเช้านะครับ ก็บริเวณโซนทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้น ทุ่งตะโกนะครับอำเภอละแม อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับอำเภอท่าชนะ สุราษฎร์ธานีชัยยาอำเภอท่าฉาง มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับท่าศาลาพรหมคีรี ลานสกาท่าแพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ท้ายเหมืองเมืองพังงาอำเภอกระปงนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นได้ ดูจากภาพรวมโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ในขณะที่ จี เอฟ เอส ก็ให้น้ำหนักสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในช่วงรอบค่ำ ไอ ซี โอ เอ็น หลังสวนท่าชนะเมืองสุราษฎร์ธานีสิชนเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็ถ้าดูในช่วงดึกๆนะครับดูอุณหภูมิดึกๆของค่ำคืนนี้หลายพื้นที่นะครับ อุณหภูมิจะลดต่ำลงหนาวที่สุดรอบเดือนหนาวที่สุดนะครับหนาวแรกของเดือนกุมภาพันธ์ บริเวณโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีลมกระโชกแรง ระวังในเรื่องของลมกระโชกแรงถ้าดูอุณหภูมิในช่วงค่ำคืนนี้นะครับจังหวัดเลย สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิช่วงประมาณเที่ยงคืนนะครับอุดรธานี สิบแปดถึงยี่สิบ นะครับรวมทั้งสกลนครนครพนม สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อีสานตอนกลางจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารกาฬสินธุ์ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เช่นเดียวกับบริเวณโซนอีสานตอนใต้นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในขณะที่บริเวณโซนทางด้านภาคเหนือเที่ยงคืนวันนี้นะครับ ทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายนี่ สิบห้า องศาเซลเซียสที่เหลืออยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส จังหวัดเชียงราย สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส จังหวัดพะเยาลำพูนลำปางนะครับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ จังหวัดน่าน สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ทางด้าน จังหวัดแพร่จังหวัด อุตรดิตถ์นะครับประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ที่เหลือภาคกลางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับเช่นเดียวกับตะวันออก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ในขณะที่บริเวณโซนทางด้านภาคใต้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสเช่นเดียวกันนะครับอุณหภูมิในช่วง เที่ยงคืนวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า แล้วก็หลังจากนั้นไปดูในช่วงเช้าตรู่นะครับเช้าตรู่ของวัน จันทร์ที่ เช้าตรู่ของวันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์นะครับจะเห็น ลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับพัดปกคลุมบริเวณโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคเหนือบางส่วนนะครับในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็พัดปกคลุม บริเวณโซนทางด้านภาคใต้นะครับส่งผลทำให้ ตอนบนของประเทศอุณหภูมิหนาวในช่วงเช้านะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดู เช้าวันจันทร์ที่สองอำเภอปายสิบสามองศาเซลเซียสนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็ขุนยวมแม่ลาน้อยสิบห้าแม่สะเรียงสิบสี่องศาเซลเซียส อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่สิบห้าองศานะครับแม่แจ่มสิบสี่องศาเซลเซียส อำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวชัยปราการสิบหกองศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดเชียงราย สิบหกองศาเซลเซียสนะครับจังหวัดลำพูนลำปางพะเยา สิบหกถึงสิบแปดองศาเซลเซียสในช่วงเช้าวันนี้นะครับขออภัยนับเช้าวันจันทร์ที่สองนะครับ ในขณะที่จังหวัดน่านอำเภอปงสิบหกองศาเซลเซียสแล้วก็อำเภอปัวสิบห้าองศา อำเภอเมืองจังหวัดน่านสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ นาน้อยสิบหกองศาเซลเซียส ในขณะที่ทางด้านจังหวัดแพร่ประมาณสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุตรดิตถ์แถวน้ำปาดฟากท่านี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส จังหวัดพิษณุโลกนครไทยสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ สุโขทัยยี่สิบองศา จังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางสิบห้าองศาเซลเซียสอำเภอพบพระแม่สอดสิบเจ็ดถึงสิบแปดองศาเซลเซียส ในขณะที่กาญจนบุรีประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็จังหวัดพิจิตร พิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส มาดูโซนอีสานนะครับอีสานตอนบนจังหวัดเลย ด่านซ้ายภูเรือสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยสิบหกองศา จังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพู สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ เช่นเดียวกับจังหวัดหนองคายบึงกาฬ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จังหวัดสกลนครนครพนม สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเช่นเดียวกับจังหวัด มุกดาหารครับประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดชัยภูมิ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศา ขอนแก่น สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสครับกาฬสินธุ์ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส จังหวัดมหาสารคาม สิบเก้า องศาร้อยเอ็ด สิบเก้า องศาเซลเซียส อำนาจเจริญยโสธร สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่บริเวณโซนทางด้านอีสานตอนใต้ นครราชสีมา สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส จังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส โซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดสระแก้ว นครนายกปราจีนบุรี ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ชลบุรีระยอง จันทบุรีตราด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ทางด้านกาญจนบุรีนะฝั่งตะวันตกสังขบุรีทองผาภูมิ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับสวนผึ้งราชบุรีประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ในขณะที่บริเวณโซนทางด้านภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลา ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับวันทำงานวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เก้า นะครับ ไปดูต่อนะครับในช่วง สายๆอุณหภูมิก็จะร้อนจัดนะครับจะมีความแตกต่างระหว่างอุณหภูมินะครับโดยเฉพาะในช่วงเที่ยงถึงบ่าย แล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้พอช่วงสายๆนะครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ส่งผลทำให้บริเวณทางด้านภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นบางสะพานท่าแซะเมืองชุมพร อำเภอทุ่งตะโกหลังสวนนะครับอำเภอพะโต๊ะอำเภอละแมท่าชนะชัยยา อำเภอดอนสักสิชนขนอมท่าศาลาเมืองนครศรีธรรมราชชะอวด พัทลุงสงขลานะครับแล้วก็นราธิวาส มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออก โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับ แล้วก็ ไอ ซี โอ เอ็น Axis ก็ให้น้ำหนักตรงกันนะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุง มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงประมาณสายๆนะครับ หลังจากนั้นไปดูช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเราดูอุณหภูมิในช่วงบ่ายนิดนึง จะเห็นความแตกต่างของอุณหภูมิในตอนเช้ากับตอนบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นร้อนจัดหนาวจัดบางพื้นที่นะครับ จังหวัดอำเภอเถินจังหวัดลำปางนี่สามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับเมืองลำปางสามสิบ ในขณะที่พิษณุโลกสามสิบองศาพิจิตรยี่สิบเก้านครสวรรค์นะครับสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียส จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสามสิบสององศานะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลร้อนสุดสามสิบสององศาเซลเซียส ส่วนทางด้านอีสานตอนใต้ประมาณสามสิบองศาเซลเซียสนะครับ อีสานตอนบน ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ในขณะที่บริเวณโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับร้อนสุดสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียส ภาคใต้นี่ ทะลุ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ แล้วก็ถ้าดู จี เอฟ เอส นี่ร้อนจัดเลยนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย มีโอกาสที่จะแตะ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ พิษณุโลกอุตรดิตถ์ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส จังหวัดตาก สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สระแก้ว สามสิบสาม ในขณะที่ทางด้านภูเก็ตตรังนี่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างอุณหภูมินะครับ ระหว่าง ช่วงเช้ากับช่วง ประมาณบ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังในเรื่องของอุณหภูมิร้อนจัดความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิส่งผลทำให้ เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ มาดูฝนในช่วงบ่ายช่วงประมาณเที่ยงนี้นะครับ เที่ยงนิดๆอำเภอหลังสวนท่าชนะเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอสิชล ท่าศาลาเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ พัทลุงสงขลา กระบี่แล้วก็ภูเก็ต มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ก็จะเริ่มตรงกับ จี เอฟ เอส นะครับ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี นราธิวาสนะครับ ในขณะที่ ไอ ซี โอ เอ็น ก็จะให้น้ำหนักสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงบางส่วน มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้น แล้วก็ Axis ของออสเตรเลียก็จะเป็นจังหวัดชุมพรนะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดระนอง ภูเก็ต ยะลา แล้วก็จังหวัดนราธิวาสนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้น ถ้าดูจากภาพรวม โมเดลตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนว่ามีโอกาสสูงที่จะมีฝนในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่าย ไปดูช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ยังให้น้ำหนักทางด้านจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับ ท่าศาลา สิชล เมืองนครศรีธรรมราช รานสการ่อนพิบูล ท้ายเหมืองเมืองกระบี่ คลองท่อม สิเกานะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ ดูจากภาพรวมตรงนี้ ซึ่งก็จะตรงกับโมเดล จี เอฟ เอส นะครับ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช แล้วก็ทางด้าน ไอ ซี โอ เอ็น นะครับ บริเวณโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออก แล้วก็ Axis ก็จะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ที่มีโอกาสที่จะมีฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำ วันจันทร์ที่สองนะครับ หลังจากนั้นไปดูจนกระทั่งถึงช่วงรอบคืนนะครับ ค่ำคืนทางด้าน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ทุ่งตะโกหลังสวนละแมท่าชนะชัยยา ดอนสักสิชนท่าศาลา ตะกั่วป่าพังงาเกาะยาวนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนและก็ที่สำคัญ อากาศยังคงมีโอกาสที่จะหนาวได้ต่อเนื่องนะครับ เป็นข้อมูลภาพรวม มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เดี๋ยวดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานิดนึงนะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าหมอกหนาบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานนะครับอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะครับต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้านะครับอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียสและก็สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะ ลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสในส่วนของคลื่นในทะเลทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ในส่วนของทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ